หลังจากที่แห้งๆมาหลายมื้อเนาะค่ะก็อยากซดแนวร้อนๆซั่นตั่วล่ะไปเฮ็ดงานก็แห้งอยู่เบิดมื้อเนาะค่ะพอกลับมาบ้านก็คิดอยากกินอยากซดแนวร้อนๆเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเฮ็ดเมนูแซ่บๆซดร้อนๆกินเนาะค่ะเมนูที่ข้อยสิเฮ็ดมื้อนี้ก็สิเป็นเมนูอาหารอีสานบ้านๆนี่เด้อเด้อค่ะเมนูแกงอ่อมไส้กรอกอีสานค่ะพี่น้องมีผู้ใดเคยกินบ่ค่ะเมนูนี้อยากสิบอกว่าแซ่บบักคักอีหลีเด้อค่ะเมนูนี้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดบ่ทันได้ลองกินก็แนะนำเลยจ้าแนะนำไปหามาเฮ็ดมาลองซิมเบิ่งเนาะค่ะรับรองว่าติดใจแท้ละข้อยว่านี่ขนาดข้อยกินข้อยก็ยังติดใจเนาะค่ะนอกจากสิเอามาทอดมากินกับข้าวร้อนๆเนาะทอดกินกับข้าวร้อนๆแล้วก็มาเฮ็ดเมนูแกงอ่อมแบบนี้ก็แซ่บไปอีกแบบเลยจ้าสูตรอ่อมไส้กรอกข่อยมื้อนี้ก็สิใส่ผักบ่กี่อย่างเองเนาะค่ะก็สิใส่แค่ต้นหอมใส่ผักชีลาวแล้วก็ใส่ผักอีตู่แล้วก็ใส่ผักอีเลิศเนาะค่ะอันที่จริงแล้วผักอีเลิศนี่ก็บ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะแต่ว่ามื้อนี้ข่อยมีผักอีเลิศนำเนาะค่ะข่อยก็เลยอยากใส่ให้มันหอมอยากให้มันเพิ่มความหอมเข้าไปอีกเนาะค่ะเตรียมผักมีซีซ้อมเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะข่อยสิมาหั่นตะไคร้หั่นข่าเตรียมไว้เนาะค่ะแล้วก็สิสีกใบมะกรูดเตรียมลูกดงลูกโดดเตรียมไว้เอาไปคั่วกับไส้กรอกเนาะค่ะจากนั้นก็สิเอาไส้กรอกมาหั่นเลยจ้ามื้อนี้ก็สิใส่ประมาณหกขอเนาะค่ะไส้กรอกไส้กรอกอันนี้ก็แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้องไส้กรอกขอนแก่นเนาะค่ะอาเพิ่นไปขอนแก่นตั้งแต่อาทิตย์ก่อนๆแล้วเพิ่นซื้อมาฝากข้อยก็ยังกินบ่ทันเบิดอยู่เนาะค่ะก็ใส่ตู้เย็นไว้มื้อนี้ก็คิดอยากกินแกงอ่อมก็เลยเอาออกมาแกงอ่อมเนาะค่ะหลังจากที่ข้อยหั่นไส้กรอกเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะจากนั้นข้อยก็สิมาใส่หม้อเนาะค่ะแล้วก็ปรุงเครื่องเลยเด้อค่ะสูตรแกงอ่อมไส้กรอกนี่ก็สิเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะเฮ็ดคือเฮาเฮ็ดแกงอ่อมทั่วไปเลยค่ะอันดับแรกเลยข้อยก็สิใส่พริกใส่ตะไคร้ที่ตำไว้รวมๆกันลงไปเลยเนาะค่ะมื้อนี้บ่มีหอมแดงก็สิใส่เป็นต้นหอมแทนเด้อค่ะแต่ว่าต้นหอมก็บ่ได้เอาไปตำเนาะค่ะก็สิใส่เป็นหัวแบบนี้เลยค่ะจากนั้นก็สิใส่เครื่องที่เตรียมไว้ลงไปเนาะค่ะก็สิมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกลูกโดดเนาะค่ะเอาลงไปรวมๆกันเลยค่ะต่อมาก็สิปรุงรสเลยเนาะค่ะขั้นตอนการปรุงกับข้าวอาหารอีสานบ้านเฮานี่ก็ปรุงง่ายๆเนาะค่ะขาดบ่ได้นี่ก็แม่นน้ำปลาแดกเนาะค่ะมื้อนี้ข้อยก็สิใส่แต่น้ำปลาแดกแล้วก็สิใส่ผงนัวลงไปก่อนเนาะค่ะจากนั้นข้อยก็จะไปคั่วคั่วคั่วให้มันหอมก่อนเนาะค่ะพอเริ่มส่งกลิ่นหอมหอมตะไคร้หอมเครื่องเทศต่างๆเนาะค่ะทีนี้ก็สิตักตะไคร้ออกเนาะค่ะมีผู้ใดมักเฮ็ดกับข้าวแล้วก็มักใส่ใบตะไคร้แบบข่อยบ่ค่ะข่อยมักเอามาใส่มาคั่วรวมๆกันแบบนี้เนาะค่ะข้อยว่าใส่ใบตะไคร้นี่มันหอมมันได้รสชาติแบบหอมตะไคร้ดีๆเนาะค่ะพอคั่วทุกอย่างเริ่มสุกแล้วเนาะค่ะทีนี้ก็สิใส่ข้าวคั่วลงไปเลยจ้าจากนั้นก็สิใส่น้ำล้างครกลงไปเนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวกับปลานี่ขาดบ่ได้นี่ก็แม่นน้ำล้างครกเลยค่ะความแซ่บความนัวก็สิอยู่นำน้ำล้างครกเนาะค่ะหลังจากที่ใส่น้ำล้างครกลงไปแล้วยังรู้สึกว่าน้ำยังน้อยเกินไปอยู่เนาะค่ะทีนี้ข้อยสิเติมน้ำลงไปเพิ่มอีกนิดนึงเนาะค่ะแล้วก็กะเอาให้พอดีน้ำพอดีตอนเนาะค่ะพอหม้อเริ่มเดือดในจักหน่อยข้อยสิใส่ผักลงไปเลยค่ะก็สิใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมใส่ผักอีเลิศลงไปก่อนเนาะค่ะจากนั้นก็สิกดกดกดรอให้ผักยุบเนาะค่ะแกงอ่อมสูตรข่อยนี่ข่อยสิมักกินแบบผักยุบๆเปื่อยๆจักหน่อยเด้อค่ะรอให้ผักเปื่อยก่อนเนาะค่ะทีนี้ก็สิใส่ผักอีตู่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะหน้าตาเป็นจั่งใดคะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะแกงอ่อมไส้กรอกอีสานสูตรข่อยพี่น้องหลายๆคนก็บ่เคยกินเนาะค่ะเมนูนี้เพราะว่าข่อยลงภาพนิ่งไปเมื่อวานนี้เนาะค่ะพี่น้องหลายคนก็มาคอมเมนต์มาบ่ทันเคยกินบ่ทันเคยกินอยากสิบอกว่าแนะนำเลยนะคะเมนูนี้แซ่บอีหลีเด้อค่ะเฮ็ดง่ายพร้อมเนาะค่ะบ่ยุ่งยากแค่มีผักชีลาวมีต้นหอมส่ำนี้ก็แซ่บแล้วเนาะค่ะ สำหรับกับข้าวกับปลาแลงนี่ก็สิมีประมาณนี้แหละค่ะ สิมีแกงอ่อมไส้กรอก แล้วก็สิมีแจ่วปลาแดกเนาะค่ะ แจ่วปลาร้าสับแซ่บๆเลยค่ะ เจ้านี้เจ้าประจำเนาะค่ะ แล้วก็สิมีผักบุ้งไฟแดงเนาะค่ะ ผักบุ้งไฟแดงก็สิเป็นผักบุ้งนาเด้อค่ะ หน้าตาก็สิแบบสีดำๆ สีจืดๆ จักหน่อยเนาะค่ะ เพราะบ่ได้ใส่พริก หน้าตากับข้าวกับปลาแลงนี่ก็สิได้ประมาณนี้แหละค่ะ ก็มาเด้อพี่น้อง มาซดฮ้อนๆ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า เบิ่งจากนายช่างข้อยกินมื้อนี้เนาะค่ะ จักแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งจากคำข้าวเพิ่นก็แล้วกันเด้อค่ะ คำข้าวคำใหญ่ๆ มมเอามมเอาเนาะค่ะ แล้วก็ซดแกงอ่อมเข้าไป ป๊าด ยกโป้แถมก้อยให้เลยค่ะ